สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับเราจะมาแปลงกายเลขหนึ่งนะครับให้เป็นรูปภาพที่น่าสนใจนะครับด้วยโปรแกรม Paint นะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็เปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมา เลือกพู่กันเลยครับ อันแรกเลยแล้วก็เลือก ขนาดของพู่กันเอาขนาดนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปเลือกสีครับกดสีดำ ได้สีดำมาแล้ว เริ่มลากเส้นเลยครับ ลาก ตามสบาย เรื่อยๆต้องฝึกจับเมาส์ให้แน่นนะครับฝึกจับเมาส์ให้คล่อง ลากได้แล้วต่อไปครับ เสริมให้เลขหนึ่งหน่อยมีดวงตา แล้วก็ใส่แววตาให้มานิดนึง ใส่เป็นสีดำ แล้วก็ดวงตาอีกข้างหนึ่ง ใส่สีดำด้วยนะครับ แล้วก็ใส่มุมปากให้นิดนึง เป็นมุมปากที่กำลังยิ้มอยู่เลยครับ ต่อไปมีลวดลาย ใส่ลวดลายตกแต่งครับ เรียบร้อยครับต่อไปถึงเวลาเติมสีนะครับ ต่อไปกดถังสีครับ แล้วก็เลือกสีสีแดงก่อน ต่อไปก็เลือกเป็นสี เหลืองตัวสีเหลือง แล้วก็เลือกแถบนะครับ สีนี้ เลือกสีแดงแล้วกัน กดโอเคครับ เลือกสีแดง ได้หนึ่งตัวแล้ว ดวงตานะครับใส่สีด้วย ต่อไปเลื่อนที่นะครับ กด select เลยครับ แล้วกดตัวล่างสุด หลังจากนั้นก็กด select สี่เหลี่ยมครับ มาคลุมครับ เลื่อนไปเลยไปไว้ด้านหน้าก่อน กด copy แล้วก็กดวางครับ ทำหลายตัวหน่อย สาม แล้วก็สี่ ต่อไปครับ เพิ่มสี ตัวนี้เป็นสีเหลือง สีเขียวแล้วกันครับ ไปก็เป็นสีฟ้า ตัวนี้ก็เป็นสีชมพู เปลี่ยนแถบด้วยดีกว่า นี่ก็เป็น สีเขียวแล้วกัน สีฟ้าอ่อน นี่เป็นสี น้ำตาลเข้ม เรียบร้อยครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ